ครับผม
ใบนั้นหรอ
อันนี้อะไรครับ
อ๋อด้วยใช่ไหม
อันนี้ครับนี่
ที่ตรวจไป4-5 คนเมื่อกี้
อยู่ไหนครับ
ผมขอดูที่ท่านให้ตรวจ4-5 คนเมื่อกี้ไหนครับ
ไหนครับ
ไหนครับอยู่ไหนครับ
ได้ลงไหมครับ
แสดงว่าท่านไม่ให้ใครลงสักคนเลยใช่ไหม
อันนี้มาจากไหนครับ
สมาคมนักรบด่านเถื่อน
อ๋อ มาตรวจสอบเหรอครับ
ผมมาดูท่านทำอะไรกัน
อ๋อมาตั้งด่านครับตั้งด่าน
ตั้งด่านแล้วการตั้งด่านเนี่ยนโยบายหลักเขาให้ปราบปรามผู้มีอิทธิพลปราบปรามอาวุธปืน ปราบปรามสิ่งผิดกฎหมาย
ครับ
แล้วไอ้ฉี่เนี่ยมันอยู่ในนโยบายไหม
มันก็จับหมดแล้วครับเนาะก็
ไม่ฉี่นี่มันอยู่ในนโยบายไหม
คือบางคนสงสัย
ต้องสงสัย
สงสัยไม่ได้ท่าน
ขอทดสอบนิด
พรบยาเสพติดต้องใช้เหตุอันควรเชื่อ เหตุอันควรสงสัยเขาให้ท่านตรวจค้น
โอเคโทษทีโทษที
ถ้าท่านเจอยาเสพติดท่านถึงจะตรวจฉี่เขาได้
ครับถูกต้องถูกต้องพูดผิด
โอเค
มีเหตุอันควรเชื่อ
ถูกต้องครับ
ว่ามี
58/1 พรบยาเสพติด
ครับท่าน
ต้องใช้เหตุอันควรเชื่อว่าบุคคลนี้เสพสารเสพติดหรือเสพยาเสพติด
ครับ
ท่านจะใช้เหตุอันควรสงสัยมาตั้งด่านตรวจฉี่เขาไม่ได้ครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วแบบนี่เนี่ยแบบวยสหรือแบบปวสเนี่ยท่านจะต้องให้เขาลงประวัติลงข้อมูลก่อนที่จะให้เขาตรวจ
คือปกติเขาลง
นี่ไงผมถามหา4-5 คนเมื่อกี้เนี่ยผมขี่รถผ่านไปมียืนอยู่2คนและผมกลับมาเมื่อกี้ก็มีตรวจอยู่2คนแต่ไม่มีการกรอกข้อมูลเลยสักคน
เอาเจ้าที่ใครครับ
แล้วท่านเอาข้อมูลมาวางไว้ทำไมอ่ะ
แล้วพี่เป็นใครต้องมาตรวจสอบผมเนี่ย
ท่านอยากรู้ว่าผมเป็นใคร
เออ
ผมขอชื่ออย่างนั้น
ท่านชื่ออะไร
ท่านชื่ออะไร
นี่สิบตำรวจเอกของนายคำละ
สิบตำรวจเอกพงษ์ดนัยผมแจ็คแซ่ล้อสมาคมนักรบด่านเถื่อน
พี่ไม่ใช่พี่มีหน้าที่อะไรที่มาต้องมาตรวจสอบ
ผมแจ็คแซ่ล้อสมาคมนักรบด่านเถื่อน
แล้วยังไง
แล้วยังไงท่านอยากรู้ใช่ไหม
อ่า อ่า
ท่านอยากรู้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผู้กอง
มาตรวจสอบก็ดีแล้วเพื่อความสบายใจเนาะ
เดี๋ยว ผมขอชื่อขอยศ
นะครับ
ของ
บอกไปแล้ว
สิบเอกคนนี้เนาะ
ผมบอกไปแล้วเนี่ย
นั่นแหละ
นี่บอกในไลฟ์ด้วย
ใจเย็นก่อนพี่
นี่แหละอุ้ย
นี่แหละ
มาตรวจสอบก็ดีแล้วเพื่อความ
ที่ทำถูกต้องทุกอย่างอยู่แล้วนะครับนะ
ผมอยากเจออย่างนี้แหละอยากเจออย่างนี้แหละ ทั้งที่ตัวเองทำไม่ถูกระเบียบแต่ก็ยังกล้ามาคุยเนาะ
เออ
นี่ให้ผู้กองเขาคุยท่านไปปฏิบัติหน้าที่ ให้ผู้กองเขาคุย
ครับผมหัวหน้าจุด
ผู้กองมีวุฒิภาวะพอแต่คุณเดินเข้ามาผมมาสอบถามรายละเอียดผมไม่ได้ต้องการถามว่าผมมีอำนาจอะไร
ก็นั่นแหละก็ถึงถามนี่ไงผมถึงถามไงพี่มีหน้าที่อะไรล่ะ
ผู้กองยังไม่กล้าถามเลย แล้วท่านมีอำนาจอะไรเหนือผู้กอง
ไม่ได้มีอำนาจเหนืออะไรนะครับผมก็เจ้าที่คนหนึ่งเหมือนกันนะครับนะ
ครับ
ผมก็สอบถามพี่เข้ามาเนี่ย
และท่านรู้ไหมว่าประชาชนมีสิทธิ์ท่านรู้ไหม
มีสิทธิ์อะไรพี่จะมาตรวจสอบเหรอครับหรือ
มีสิทธิ์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ
พี่
ท่านใช้อำนาจรัฐใช่ไหม
พี่ขอโทษนะเดี๋ยวใช้น้ำเสียงโอเค
ท่านใช้อำนาจรัฐใช่ไหม
พูดคุยกันธรรมดาพอ
ก็อย่างนี้แหละครับ
แล้วแต่พี่เลยแล้ว
รัฐธรรมนูญ
ดีๆเลยพี่
แต่พี่
สิทธิตามรัฐธรรมนูญเขาให้ประชาชนตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐได้
ตรวจสอบไม่
เพื่อป้องกันการทุจริตหรือประพฤติมิชอบ
อืม
ถ้าท่านทำถูกทำต่อไปไม่ต้องมายุ่งกับผม แต่ที่ผมท้วงติงไม่มีอะไรถูกสักอย่าง
เอาเลยพี่นะตามสบาย
ครับผมมันสบายอยู่แล้วแหละเพราะพวกท่านทำไม่ถูกมันสบายอยู่แล้ว
เอาเลยครับเต็มที่พี่นะ
เรื่องที่แล้วผู้กอง
ครับ
เรื่องที่แล้วที่ผมร้องเรียนไปเจเลเขาส่งเรื่องมายัง
แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ที่ผู้กองไปตั้งด่านตรวจฉี่เขาตรงนั้นอ่ะ
อ๋อคนละชุดครับ
คนละชุดเหรอ
ครับผม
อันนั้นผู้กองอะไรผมจำชื่อไม่ได้ ผมส่งเรื่องไปที่เจเลแล้วนะไม่รู้ว่าเขาส่งเรื่องมาที่สภ.นครสวรรค์หรือยัง อันนี้ผู้กองเป็นผู้คุมใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
พี่หนุ่มถ่ายชื่อหรือยัง
ถูกต้องครับถูกต้องครับดูแล้ว
มานะไปถ่ายป้ายชื่อหน่อยเดี๋ยวทำหนังสือร้องเรียนตามหลังมา
มานพ
ถ่ายชื่อป้ายถ่ายชื่อเบอร์โทรให้หมดนะ ไม่ไปถ่ายเอาภาพมา นี่แหละครับที่ประชาชนร้องเรียนไปว่า นครสวรรค์ชอบตั้งด่านนะครับผมถามว่าตั้งด่านอะไรด่านตรวจฉี่ มันไม่มีหรอกครับด่านตรวจฉี่นะครับมันไม่มีหรอก นะครับมันไม่มีผู้การคนไหนกล้าตั้งกล้าออกคำสั่งให้มาตั้งด่านตรวจฉี่ไม่มีหรอกครับนะครับ การตั้งจุดตรวจจุดสกัดมันมีอยู่2อย่างด่านมันเป็นด่านความมั่นคงด่านถาวรแต่ตำรวจที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองอยู่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าจุดตรวจกับจุดสกัดจุดตรวจจะต้องขออำนาจผู้การจุดสกัดจะต้องขอผู้กำกับแต่จะตั้งจุดสกัดได้ต้องมีเหตุจำเป็นฉุกเฉินถึงจะอนุมัติให้มาตั้งได้ แต่จุดตรวจแบบนี้ผู้การเป็นคนสั่งแล้วพวกท่านขออนุญาตอะไรมาตรวจฉี่เขา
การตรวจปัสสาวะนี้ต้องมีเหตุควรเชื่อก่อน
ถ้าผู้กองมีบัตร
สีเหลือง
พรบยาเสพติดมันต้องปฏิบัติตาม 58/1
58/1
เขาระบุเลยบรรทัดแรก ต้องมีเหตุอันควรเชื่อว่าบุคคลนั้น ถึงจะมีสิทธิ์ตรวจสารเสพติดได้นะครับและจะต้องลงแบบวยสหรือปวยส
29
ครับแล้วก็115มันจะต้องลงแบบ เพราะพรบยาเสพติดเขาแก้ไขเพิ่มเติม
ครับ
มันจะต้องมีการออกเอกสารกรอกข้อมูลของผู้ตรวจก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเรียกแล้วก็เดินเข้าป่าเรียกแล้วก็เดินเข้าป่าอันนี้เป็นความมักง่าย
มีอำนาจเรียกทุกคันไหม
ถามว่าเขามีอำนาจไหมเขามีสิทธิ์เรียกในการที่จะตรวจค้น เพราะมาตรา 93 ใช้เหตุอันควรสงสัยในการตรวจค้นครับเขาสามารถสงสัยได้ ตรวจค้นอาวุธปืนตรวจค้นผิดกฎหมายในรถตรวจตัวบุคคลเขาสามารถตรวจได้เพราะมันเป็นจุดตรวจ แต่ถ้าคุณเรียกทุกคันแล้วให้เขาไปตรวจฉี่ ผมกล้ายืนยันเลยว่าคุณไม่มีอำนาจนะครับคุณไม่มีอำนาจ ถ้า เห็บหมาหรือไอ้พวกเร็วๆคนไหนบอกว่าตำรวจเขามีอำนาจนะครับมึงลองตั้งดูเดี๋ยวผมจะไปหามึงถ้ามึงบอกว่ามึงมีอำนาจตั้งด่านตรวจฉี่เขาได้ทุกคนนะมึงลองตั้งดู
ต้องมีเหตุผลเชื่อ
ต้องมีเหตุคนเชื่อเพราะท่านใช้พรบยาเสพติดในการตรวจฉี่เขา
ก็เป็นจุดป้องกันอาชญากรรม
จริงๆแล้วมันเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับป้องกันผู้มีอิทธิพล
ครับ
ปราบปรามอาวุธปืนแล้วก็
ครับ
ปราบปรามยาเสพติด
ยาเสพติด
ไอยาเสพติดนี่เราเข้าใจ
เข้าใจ
ท่านใช้เหตุอันควรสงสัยตรวจค้น
ครับ
ว่าพาหนะคันนี้อาจจะมียาเสพติดซุกซ่อนมาท่านตรวจค้นเจอปุ๊บนั่นแหละคือเหตุอันควรเชื่อว่าท่านจะสามารถตรวจฉี่คนขับได้ นี่มันถึงเข้าองค์ประกอบ
ข้อองค์ประกอบ
ครับแต่ที่ท่านเรียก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 แล้วเขาเดินเข้าไปฉี่เนี่ย ผมถามว่ามันอยู่ในระเบียบตรงไหน
อืม
อันนี้ผมถามไม่เฉยนะ
ครับ
ผมไม่รู้หรอกว่ามันถูกไม่ถูกนะครับเผื่อมันมีเห็บหมามาแนะนำบอกว่าแจ็คมึงอย่ามั่ว ถ้าผมมั่วนะครับถ้าผมมั่วนะ ท่านผู้กองป่านนี้รวบผมไปโรงพักแล้ว จริง
ไปไหมไปโรงพัก